มาที่นี่ถูกเลยครั้งแรกพอตรงนี้แล้วค่ะบอกแล้วถ้าถูกแล้วจะกลับมาตั้งใจจะมาอาบน้ำมนต์ด้วยค่ะ
ขอโชคขอลาภขอการของานนี่แหละค่ะเดี๋ยวกลับมาอีก
อธิษฐานว่าอะไร
ให้หายเจ็บหายป่วย
มาอีกไหมเนี่ย
มา
พุทธคุณการอาบน้ำทิพมนต์พญายักษ์นั้น เวสสุวรรณแปลว่าทอง ท้าวมหาพรหมแปลว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้มีฤทธิ์เป็นผู้มีอำนาจ เวลาอาบนั้นให้เราท่องว่าเวสสพุทธ
สวัสดีครับผมโก้สถานีความเชื่อวาไรตี้ความเชื่อชุมชนคนสายมูเรื่องเด็ดสายมูคลิปนี้มาร่วมพิธีกรรมอาบน้ำทิพมนต์พญายักษ์ณสำนักสงฆ์ทุ่งโป่งเจริญธรรมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับซึ่งกำลังเป็นกระแสทางความเชื่อความศรัทธาความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโน8พระพักตร์8พระกรหนึ่งเดียวของเมืองไทยดูด้านหลังผมนี่นะครับพี่น้องสายมูสายศรัทธาสายทุกความเชื่อแหละมาขอพรองค์พ่อท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโนเต็มบริเวณลานประดิษฐานอากาศถึงแม้ว่าแดดจะแรงๆออกแบบนี้แต่มีลมพัดโกรกอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าที่นี่โอบล้อมด้วยขุนเขานะฮะ
ชื่อนางสาววันธดีพลอยประเสริฐนะคะมาจากสมุทรปราการค่ะครั้งนี้ครั้งที่2ค่ะเห็นท้าวเวสในมือถือค่ะชวนกันเลยคืนนั้นก็เดี๋ยวเช้ามาปกตินี่ก็ชอบอยู่แล้วที่วัดแถวบ้านก็มีแต่ก็ยังไม่เคยถูกก็มาที่นี่ถูกเลยครั้งแรกพอตรงนี้แล้วค่ะบอกแล้วถ้าถูกแล้วจะกลับมาตั้งใจจะมาอาบน้ำมนต์ด้วยค่ะเหมือนกับว่าโปรดลูกหลานอะไรเงี้ยบางทีลูกหลานขัดสนเรื่องการเงินการทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็ช่วยเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะมาที่นี่ก็ขนลุกเลยอากาศดีมากเลยนะคะสายมูทุกท่านนะคะถ้ายังไม่เคยมาก็ลองมาสักครั้งนะคะแล้วคุณจะรู้ค่ะว่าสายมูมีจริงนะคะ
บริเวณด้านในนู้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูจะเป็นจุดที่เรียกว่ามีการเจิมฝ่ามือณแก้วสารพัดนึกนะครับตำรับหลวงครูเอเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านบนกันไป
การเจิมณที่ฝ่ามือเขาเรียกว่าณแก้วสารพัดนึกณดวงดีณดวงเศรษฐีณวาสนาที่อาจารย์ลงณแก้วสารพัดนึกที่ฝ่ามือให้เนี่ยจะช่วยเหลือพยุงเขาว่ามือเราเนี่ยต้องจับเงินจับทองเราหอบเงินเข้ามาหาตัวเราเอง
นี่ต่อเส้นวาสนาโอ้โหแดงยาวไปถึงนี่เลยนะ <laughs> เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากมาทำอ่ะ
เมื่อวานเนี่ยน้องสาวเขาไล่มาให้ดูไงก็เลยมาชวนลูกชายมากันมาเสริมดวงมาตั้งแต่ตี 5นู่นแล้วก็ได้บัตรคิว50นู่นก็รู้สึกภูมิใจเนาะที่ได้มาแล้วก็ดีใจได้มาทำบุญเชิญชวนคนไกลๆนะจ๊ะมาร่วมทำบุญกันจะได้บุญได้กุศลนะจะได้มีโชคมีลาภที่นี่วัดทุ่งโป่งจ้ะอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีจ้ะ
ซึ่งการจัดพิธีอาบน้ำทิพมนต์พญายักษ์นั้นมีการจัดขึ้นเพียงเดือนละ1ครั้งเท่านั้นนะครับซึ่งในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่2ของปี 2567
อาบน้ำมนต์ทิพยายักษ์เวสสุวรรณโนก็เหมือนกับการขจัดปัดเป่าสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยให้เรานั้นมีขวัญและกำลังใจที่จะไปฟันฝ่าข้างหน้าก็คือในระหว่างที่ทำการอาบน้ำมนต์เนี่ยก็จะมีพระภิกษุจำนวน9รูปทรงสมณศักดิ์เจริญชัยมงคลคาถาตลอดพิธีการ
เนี่ยตอนนี้ผู้คนกำลังค่อยๆทยอยต่อแถวเพื่อที่จะเข้าไปอาบน้ำทิพยมนต์พญายักษ์หรือว่าน้ำมนต์ท้าวเวสสุวรรณ
พุทธคุณการอาบน้ำทิพมนต์พญายักษ์นั้นเวสสุวรรณแปลว่าทองท้าวมหาพรหมแปลว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้มีฤทธิ์เป็นผู้มีอำนาจยักษ์เป็นผู้ที่มีพลังเป็นผู้ที่ทูตผีปีศาจนั้นกลัวทุกสิ่งอย่างเพราะฉะนั้นคำว่ายักษ์คำว่าเวสสุวรรณนั้นไม่ว่าใครได้ยินก็จะต้องหลบหรือว่าอุปสรรคหนึ่งอุปสรรคใดที่ได้ประสบหรือว่าปะทะกับการอาบน้ำทิพมนต์ไปแล้วนั้นก็จะได้กระจายหายไปเขาถึงบอกว่าเวลาอาบนั้นให้เราท่องว่าเวสสะพุทธะเวสสะพุทธะเวสสะพุทธะทุกข์ที่อยู่ในใจเคราะห์ที่อยู่ภายในทั้งเคราะห์ภายในและภายนอกก็จะขจัดปัดเป่าออกไปให้คุณโยมนั้นมีแต่ความบริสุทธิ์เอาอำนาจบารมีแห่งองค์ท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโนให้มาอยู่ในกายเราเพราะวันนี้ทุกอย่างพระอาจารย์จะรวมไว้ให้ในน้ำทิพย์มนต์พญายักษ์ที่จะได้อาบในวันนี้
มาจากไหน
นนทบุรี
มาครั้งแรกป่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
เย็นมาก
เย็นมากนึกอะไรเป็นพิเศษไหม
ขอโชคขอลาภขอการของานนี่แหละค่ะเดี๋ยวกลับมาอีกค่ะ
เดี๋ยวกลับมาอีก
เพราะว่าได้เจ้าภาพห้องน้ำ
ทำเจ้าภาพห้องน้ำไปโอ้ยอนุโมทนาบุญนะครับ
ผมมาจากสมุทรปราการครับผมแรงศรัทธาเยอะมาก
ขออะไรเป็นพิเศษไหม
ก็ขอให้การงาน
มาจากไหนเนี่ย
ปทุมจ้ะเพิ่งมาครั้งแรก
อธิษฐานว่าอะไร
ให้หายเจ็บหายป่วย
ชอบไหม มาอีกไหมเนี่ย มาจากปทุมนะอ้าวเฮงๆรวยๆนะแม่นะ
เรามีศรัทธาได้คุณโยมแต่ต้องศรัทธาอย่างตื่นรู้แล้วเมื่อเราศรัทธาแล้วเราอย่าหลงงมงายเราจงศรัทธาอย่างมีสติแล้วสตินั้นจะทำพาชีวิตเราให้ประสบพบแต่ความสุขเราต้องนำศรัทธานั้นมาบวกกับชีวิตประจำวันของเราด้วยคำว่าศรัทธาเราต้องควบคู่ไปกับการทำงานและสิ่งที่เราเสริมเติมแต่งเข้าไปมันเป็นคล้ายๆกับกำลังใจ
สำหรับพิธีอาบน้ำทิพมนต์พญายักษ์ในครั้งถัดไปจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม 2567 พี่น้องสายมูอยากมาร่วมประสบการณ์ทางความเชื่อก็ปักหมุดรอไว้ได้เลยที่สำนักสงฆ์ทุ่งโป่งเจริญธรรมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
ระหว่างอาบน้ำทิพย์มนต์